กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Pokemon Mega Emerald นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชม รู้สึกว่าคนนี้จะให้ไข่โง่ๆมาใบหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดอะ ไข่ไข่น้อยๆของเรานี่มัน มันคืออะไรวะ แบสเอก เอ๊ะ ไม่ได้ให้ไข่มาหรอกเหรอ หรือว่าเราเข้าใจผิดไปปะวะ โอเค yes โอเค ได้ไข่มาแล้ว นี่ไง ขอเซฟไว้ก่อนแล้วกันนะ เพื่อความปลอดภัยของชีวิต เซฟไว้ อ่ะ จากนั้นเราจะไปที่ เอ่อ ยิมที่ห้านั่นเองนะครับ คุณผู้ชม อะไรเนี่ย มัชชูโอไฮอิสลิกี้ อะไรสักอย่าง ช่างมัน นักเก็ต โอเคครับ ใช้ Super Repel ไปเลย บอกเลยว่า ตุนไว้เยอะมาก บอกเลย นี่นี่นี่ผมจะบอกอะไรให้คุณผู้ชม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ผิดมันมีเอนเต้อยู่ไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวนะ หรือว่าเราคิดผิดไปวะ ถ้าผมจำไม่ผิดเอนเต้มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าผมเข้าใจผิดไปวะ เออ งงแล้ววะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีหอคอยอะไรสักอย่างอยู่อะ หรือว่าผมเข้าใจผิดวะ ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาก็ได้นะเอนเต้ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ไม่จับอะ โอเค ก่อนอื่นเราจะไปกันที่ ยิมห้านะ แล้วยิมห้ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โห แล้วกลับอย่างไกลเลย ยิมห้า โอเค ใช้ไป ไม่ต้องเสียดายครับ รวย <laughs> โอเค กลับครับ ดิฟรอด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไป แม่งผมเสียเอนตี้หายไปไหนวะ ผมว่าผมจำได้ว่ามันอยู่ตรงหอคอยไม่ใช่เหรอวะ ไอ้ถ้าไม่มีเอนตี้แล้วผมจะ เออนี่ไงมายิมห้าเลย ยิมห้าครับคุณผู้ชม ไปลุยครับ เฮ้ยต้องสู้ด้วยเหรอ สู้ก็สู้ดิวะ โอเคนกเวน โอ้บอกเลยว่า ผมไปปั๊มเวลมาซะเยอะเลยนะ สู้ไม่ได้ก็ให้ถีบอะ <laughs> ให้ถีบหน้าเลย ถ้าสู้ไม่ได้เนี่ย โอเค ไป โอ้นี่เป็นตัวอะไรเนี่ย ไม่มีปัญหาน่าจะสู้ไหว วัดกัน เดี๋ยวนะ มันไม่มีท่าเจ๋งๆเลยเหรอวะ มีแต่วัดกันเหรอ เดี๋ยวนะ ผมไม่มีท่ากัดีๆเลยเหรอวะ มีแต่วัดกัน โอ้โห ไม่ต้องห่วง ถ้าชนะคนนี้น่าจะได้ท่าเซิร์ฟนะ อืม น่าจะใช่ ถ้าชนะ อ่า พ่อของเราอะ ไอพ่อเวนนะ <laughs> ถ้าชนะไอพ่อเวนได้ก็น่าจะได้เซิร์ฟ ได้ ได้ท่าเซิร์ฟมา โอเค มาลุยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเปลี่ยนตัวดีกว่า นี่ เอาตัวนี้มาดีกว่า โหดแน่นอน มา ไอพ่อเวน สู้กันหน่อย ท่าไฟ นี่ไง เดี๋ยวนะ กูเสียเลือดด้วยเหรอ ฮัลโหล ถ้ากูแรงขนาดถึงขนาดตัวเองยังเสียเลือดเลยเหรอ ดูดิ แม่งกูเสียเลือดเองด้วย โอ้โห แรงจัด แต่ไม่มีปัญหานะ ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ตีผมอยู่ดี ท่ามันโคตรแรงอ่ะ โอ้ย และยิ่ง ยิ่งลดเยอะเรื่อยๆด้วย อะไรเนี่ย นี่มันข้อเสียปะเนี่ย อื้อหือ กูเกือบตาย โอเค ชนะแล้ว น่าจะได้ท่าเซิร์ฟมา ที เอ็ม สี่สิบสอง คนนี้เลยมั้งที่ให้ท่าเซิร์ฟอะ นี่มึงพากูไปไหนเนี่ย โอเค ได้ท่าเซิร์ฟจริงด้วย โอเคครับ คุณผู้ชมผมได้ท่าเซิร์ฟมาแล้ว คนนี้มีอะไรให้ผมไหมเนี่ย ไม่มีว่ะ โอเค เรียนเลยดีกว่า เซิร์ฟ เรามีท่าอะไรบ้างเนี่ย มีท่า Dig Bullet Seed เอ่อ มีแต่ท่าอ่อนๆทั้งนั้นเลยว่ะ โอเค อย่างน้อยก็ได้ท่าเซิร์ฟมาแล้วเหรอวะ เซิร์ฟครับคุณผู้ชม อืม มา เรียนครับ เรียนท่าเซิร์ฟไป คนนี้ก็เรียนท่าเซิร์ฟได้ Endurance Strength Rock Smash ยี่สิบห้าเซิร์ฟ เอ่อ ช่างแม่ง ตัวนี้ไม่เรียนดีกว่า เดี๋ยวมาดูดิมันใช้ได้ยังวะ ใช้ได้เลยเหรอ สวย ตืดตืดโอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็แค่นี้ดีกว่านะครับ ก็แน่นอนว่าตบยิมห้าเรียบร้อยแล้วนะ อืม แถมได้ท่าเซิร์ฟมาด้วย อ่ะ ถือว่าเราทำภารกิจสำเร็จแล้ว ขอปิดคลิปแล้วกันนะ เซฟก่อนแล้วกัน